สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษเตรียมจัดส่งให้เลยนะคะ ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ให้ชมความงามของต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้ต้นอะไร ต้นไม้แหย่แย้นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังก็คือ ต้นเทวบุตรนะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลอย่างหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ก็เป็นสิริมงคลให้กับ ตัวเราแล้วก็ครอบครัวแล้วก็บ้านเราด้วยนะคะ บางท่านนะคะที่มีเขาเรียกว่า มีโชค มีดวง อ่า มีดวงทางด้านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ แค่ดูใบเนี่ยค่ะ แค่ดูใบนะ ก็อาจจะเห็นตัวเลขดีๆเด็ดๆลอยขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราไม่มี ดวงทางด้านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ เขาเรียกว่าไม่ ไม่ใช่ไม่มีเลยนะ เขาเรียกว่ามีน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้เกี่ยวกับเรื่องเมตตามหานิยมค่ะ ปลูกดีๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ตอนนี้เดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ ก็จะมีพฤศจิกาธันวามกราเนี่ย ช่วงธันวามกราเนี่ยเขาก็จะเริ่ม จะเริ่ม อ่า มีดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ออกดอกปีละครั้งนะคะ ที่ถ่ายคลิปนี้เป็นพิเศษให้เพราะว่าต้นนี้งามมากค่ะ นะ ตั้งใจว่าจะเก็บเป็นแม่พันธุ์ แต่ว่า มีผู้มีอุปการะคุณทักถามมาแล้วบอกอยากได้มากนะ อยากได้มากสำหรับต้นนี้นะคะ ก็เลยถ่ายเป็นคลิปเก็บไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็ให้ทุกท่านได้ชมความงามของต้นนี้กันด้วยนะคะ สำหรับต้นนี้เลยนะคะ เตรียมจัดส่งไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ตอนจัดส่งไปให้นะคะ ก็จะมีใบแนบไปกำกับถึงวิธีการปลูกวิธีการดูแลรวมถึง คาถารดน้ำคาถาขอโชคขอลาภให้ด้วยค่ะ ให้ชมอีกที เนี่ยค่ะ จริงๆเนี่ยต้นนี้นะเขาจะมีแค่กิ่งปักชำแค่กิ่งเดียวเองนะคะ ทางช่องเราเนี่ยจะเป็นการปักชำนะคะ ปักชำแต่ละครั้งก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วัน สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ ต่อจากนั้นแอ้ก็จะแยก แยกกิ่งปักชำมาลงในกระถาง ก็คือปักชำแล้วเขารอดแบบเขารอดแบบมีรากแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ค่อยนำมาลงกระถางอีกที พอนำมาลงกระถางอีกทีนึงนะคะ ก็ต้องดูแลก่อน ดูแลสักพักหนึ่งนะคะ ให้ ให้แลดูว่าเขาแข็งแรงแล้วนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยค่ะ ต้นนี้นี่ดูแลหลายเดือนเลยแหละ ต้นนี้นะคะ เพราะว่า สามกิ่งเนี้ย เนี่ยค่ะ สามกิ่งเนี้ย จะเป็นสามกิ่งที่เป็นหน่อโตๆเลย เป็นหน่ออวบๆโตๆที่ อ่า แทงขึ้นมาจากดินเลยนะคะ แล้วก็สูงขึ้นมาประมาณนี้ นี่ค่ะ ใต้กระถางก็รากแบบ อือหือ ต้นนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ แยกกระถางได้เลย ถ้าแยกกระถางปุ๊บเนี่ยจะงามกว่าเดิมอีก ก็เลยถ่ายมาให้ชมกันก่อนค่ะนะคะ ก่อนจะจัดส่งนะคะ ให้กับผู้ใหญ่ใจดีที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อุ้ย พูดผิดค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีที่จังหวัดฉะเชิงเทรา <laughs> ฉะเชิงเทราค่ะนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ่ายทำตอนที่ จะส่งนะคะว่าจัดส่งจะแพ็คลักษณะแบบไหนนะคะ ไปให้กับผู้มีอุปการะคุณที่สนอกสนใจใน ว่านเทวบุตรหรือว่าไม้แหย่แย้ที่ทางช่องเรามีจำหน่ายนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย ก็จะเอาถุงพลาสติกห่ออย่างนี้ก่อน อ่าก่อนอื่นห่อไปแล้วอะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ ก็คือจะใส่ดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยพอดีว่าได้ขี้หมูอัดเม็ดมานะคะ พอดีไปสั่งเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยน่าจะเป็นสารอาหารที่ดีมากสำหรับต้นไม้นะคะ ก็เลยสั่งมา ก็เลยใส่ดินแล้วก็ใส่ขี้หมูอัดเม็ดเข้าไปให้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาถุงพลาสติกอะค่ะห่อ แล้วก็เอายางรัดไว้อย่างนี้ก่อน <laughs> ถุงจะได้ไม่เคลื่อนนะคะ ห่อแล้วก็อย่างนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะเอาสกอตเทปแปะทับอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันนะคะ แป๊บนึง พอดีไม่มีขาตั้งกล้อง <laughs> แล้วนะคะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ ก็คือเอาสกอตเทป ฟิก ฟิกล็อกไว้อย่างเงี้ยค่ะ ฟิกล็อกไว้ประมาณนี้ แล้วก็จะเอากระดาษ กระดาษแพ็คอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะก็จะห่อด้วยกระดาษแบบนี้ค่ะ เป็นกระดาษแข็งนะคะ ห่อทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะที่เป็นพลาสติกห่อแพ็คไว้ กันไม่ให้เวลาน้ำเขาหกเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ได้เป็นประมาณแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะก็จะ เอาถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งห่อทับค่ะ ด้านในเขาจะแบบนี้เลย ก่อนที่จะ เอาถุงพลาสติกห่ออีกทีนึงนะคะ ก็จะมีใบกำกับให้แบบนี้ค่ะ ใบกำกับ นะคะ ที่ทางช่องเราคือจะบอกว่าตั้งใจทำให้เลยนะคะ นี่ค่ะ เกี่ยวกับ ไม้แหย่แย้โดยเฉพาะ เวลารดน้ำนะคะคาถารดน้ำคาถาขอโชคขอลาภ แล้วก็สำหรับท่านที่เป็นคอตัวเลขนะคะ ก็จะมีคาถาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ ก็จะพับใส่ถุงซิปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไป ในนี้เลย แล้วเดี๋ยวก็จะ ห่อด้วยถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะ ห่อด้วยถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะจะเหมือนตอนที่ อ่าเพาะต้นไม้แย่ๆครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือนำไปเพาะใส่กระถางแล้วก็อบ วิธีการอบก็แบบนี้เลยค่ะ มัด ถุงพลาสติก มัดปิดปิดผนึกแบบเป็นสุญญากาศเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนเป็นการอบต้นไม้อย่างหนึ่งนะคะ ไปถึงนี่รับรองค่ะ ไม่มีเสียชีวิตแน่นอน <laughs> ไปถึงต้นไม้นะไม่เสียชีวิตนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว ก็ ตะกร้า นะคะนำใส่ตะกร้า อันนี้ถ่ายคลิปเองคนเดียวนะ ก็ตะกุกตะกักเล็กน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหยิบใส่ตะกร้าก่อนนะคะ ก็จะใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะ มัด อ่า เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะจัดส่งให้ประมาณนี้เลยนะคะ แพ็คใส่ตะกร้า ตะกร้านี่จะไซส์ใหญ่กว่ากระถางนิดนึงค่ะ ก็เลยดูโคร่งๆหลงหลงหลงหลวมๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บ นี่นะคะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตะกร้าใบนี้ค่ะ ไม้แหย่แย้กระถางนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ที่เวลาจัดส่งให้นะคะ ก็จะแพ็คแบบนี้เลย ปรึ๊บ แข็งแรงค่ะ <laughs> แข็งแรงทนทานหายห่วงนะคะ ก็ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เตรียมจัดส่งให้นะคะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ได้รับไปแล้วก็ขอให้เป็นต้นไม้ที่นำโชคลาภนำความเป็นมงคล เข้าสู่ครอบครัวนะคะ ขอให้มีความสุข มากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ